แต่คุณแม่ที่บ้าน
สวัสดีครับนักศึกษา ครูจะขออธิบายแบบทดสอบที่นักศึกษาจะลงไปทำนะครับ แบบทดสอบนั้นมีทั้งหมด 2 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือเป็นแบบทดสอบสำหรับการตรวจสอบชิ้นส่วน ฝาสูบ ชุดลิ้นและกลไกของลิ้น มีทั้งหมด 10 ข้อนะครับ ซึ่งจะเป็นการทดสอบ ให้นักศึกษาเนี่ยแสดงความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการวัดตรวจสอบชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ ในเรื่องของฝาสูบชุดลิ้นและกลไกของลิ้น ว่ามีวิธีการวัดและวิธีการตรวจสอบอย่างไรนะครับ การเริ่มเข้าไป
คือไม่ค่อยร่วมงานเลย
ทำแบบทดสอบนั้นนักศึกษาเห็นหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับ หน้าจอ พอเริ่มทำทดสอบนั้นนักศึกษาก็ต้องไป คลิกตรงคำที่ว่าเริ่มทำการทดสอบ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีข้อสอบให้นักศึกษาทำหรือทดสอบทีละหนึ่งข้อ นักศึกษาทำถูก นักศึกษาก็จะสามารถขยับต่อไปได้เรื่อยๆ จนถึงข้อ 10 เป็นการจบการทำแบบทดสอบ ซึ่งเมื่อจบแล้วนักศึกษาก็จะเจอ หน้าต่างแบบนี้นะครับ เมื่อเราผ่านการทดสอบแล้วเราก็จบการทดสอบนะครับ
ไม่ผมไม่รู้
ถามว่าการวัดผลหรือการให้คะแนนนั้นขึ้นอยู่กับอะไรนะครับ ขึ้นอยู่กับเวลาในการทำ
ตอนไหนบ้าง
คือข้อสอบเนี่ยจะต้องนักศึกษาทำให้ผ่านทั้ง 10 ข้อ
คือว่า
แต่จะใช้เวลามากหรือน้อย ถ้าใช้เวลามากนักศึกษาก็จะได้คะแนนน้อย นั่นหมายความว่าตอบผิดเยอะ แต่ก็ต้องตอบให้ผ่านจนถึงด่านสุดท้ายคือข้อ 10 แต่ถ้าใช้เวลาน้อยก็จะได้คะแนนสูงนะครับ เป็นตรงข้ามกันนะครับ กติกาก็คือห้ามกดถอยกลับอย่างนี้นะครับ ตรงตัวอักษรสีเขียวตอนนี้แบ็คนี่นะครับ ห้ามกดกลับอย่างนี้เด็ดขาดนะครับ นักศึกษาต้องเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ เดินหน้า การเดินหน้าคือกดปุ่มในหน้าต่างเท่านั้นเอง ห้ามไปกดสีเขียวที่ขอบหน้าต่างนะครับ อันนี้เป็น 10 ข้อแรก หรืออาจจะเป็นสอบ 10 ข้อ ครั้งที่ 2 ก็ได้ เพราะข้อสอบทั้งหมดนั้นมีอยู่ 30 ข้อด้วยกัน อีก 20 ข้อนั้นก็คือนะครับ เป็นแบบทดสอบเรื่องชุดลิ้นและกลไกของลิ้น ข้อสอบชุดนี้นะครับ จะเป็นการทดสอบ ความรู้ของนักศึกษาเกี่ยวกับชิ้นส่วน ที่สำคัญทั้งหมดว่านักศึกษารู้จักชิ้นส่วนดีไหม พวกลิ้นกลไกลิ้น พวกฝาสูบ พวกอุปกรณ์ที่นักศึกษาได้ถอดได้ศึกษามาแล้ว และข้อสำคัญก็คือครูได้ฉายวิดีโอให้ดูแล้วนะครับ ทั้ง 20 ข้อนี้กับ 10 ข้อนี้นะครับ ให้นักศึกษาได้ทบทวนแล้วนะครับ ฉะนั้นเมื่อนักศึกษาทำแบบทดสอบ ชุดลิ้นและกลไกของลิ้นในเรื่องชิ้นส่วนแล้ว ก็จะเริ่มทำแบบทดสอบที่นี่ อันนี้ทำ 20 ข้อนะครับ เมื่อทำถูกหมดแล้ว ก็จะกลับมาที่หน้าต่างตัวนี้ กติกาคงเหมือนเดิมนะครับ ห้ามกดถอยหลังนะครับ ห้ามกดถอยหลังให้เดินหน้าอย่างเดียว
ตายสิอะไร
นะครับ เดินหน้าอย่างเดียว เริ่มทำแบบทดสอบข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 จนกว่านักศึกษาจะไปถึงข้อ 20 ถ้านักศึกษาทำผิดมันจะมาเริ่มข้อที่
ผมให้คำตอบ
1 ใหม่ นั่นก็หมายความว่าทำให้นักศึกษานั้นเสียเวลามากขึ้น ก็คือจะทำให้เวลานักศึกษามาก เมื่อนักเวลามากคะแนนก็จะน้อยลง เป็นตามอัตราส่วนนั้นถ้านักศึกษาใช้เวลาน้อยคะแนนก็จะมากนะครับ อันนี้ เป็นการทดสอบหวังว่านักศึกษาคงสามารถทำได้นะครับ